ການເຮັດ Morpheus8 ก็มีความเจ็บ ຮັບຮອງໄດ້ເລີຍວ່າໜ້າແບບ ສະບາຍດີ ຊື່ພອນທິດາ ຍົນສົມບັດ ຊື່ຫຼິ້ນແມ່ນອາເຈເດີ້ ຕອນນີ້ເຮັດທຸລະກິດກ່ຽວກັບຮ້ານອາຫານ ຮ້ານຢາ ແລະກະນຳເຂົ້າສິນຄ້າ ແລະກະຂົນສົ່ງ. ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາເຮັດ Morpheus8 ກັນ ຈະເປັນແນວໃດນັ້ນ ຕິດຕາມເດີ້. ເຮລໂລ ผ่านไปแล้วกับการเฮ็ด Morpheus8 โอ้โห อยากบอกว่าตอนเฮ็ดตอนทำอิฐเลยหลังจากเสร็จยาซาออกก็คือแบบสบายแฮงแต่แบบหลังจากนั้นเท่านั้นแหละ <laughs> ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก คือแบบก็มีความเจ็บน้อยนึง มันก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากลองก็มาลองได้ที่คลินิก Dr. NAPAS ຮັບຮອງได้เลยว่าหน้าแบบ นี่แหละ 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 ให้เบิ่งเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป เดี๋ยวจะมาให้อัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง